โอ้ ใส่เข้าไปเน้นๆ เลย สิพามาลองมาม่าเผ็ดพี่น้อง มาม่าเผ็ดคูณ 3 มาม่าเกาหลี สิลองมาโซ้ยเบิ่งแซ่บๆ มันสิเผ็ดหรือบ่เผ็ด มา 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 เดี๋ยวพาไปต้ม มาพี่น้อง มาปรุงพร้อมกัน เครื่องปรุงมัน ต้มเสร็จแล้วใส่หมูหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อรสชาติ ใส่หน่อยเดียว อย่ามันเสียรสชาติความเผ็ด เพีย โอ้ มันสิเผ็ดส่ำมาม่ามาเลบ่ พี่น้อง มาซิมเบิ่งโลด มาซิมเบิ่งโลด ใส่แกะนำกัน ห่อมัน อ๋อ วางไว้นี่แหละ เบิ่งอีหยังนี่ โอ้ นี่เป็นสาหร่ายตัวนี้นะ สาหร่ายงา ดูนะ สาหร่ายงาโปกไปเลย นึกว่าอีหยัง ลืมเบิ่ง สาหร่ายงา มา มา มาคนนำกันโลด มันสิเผ็ดหรือบ่เผ็ดพี่น้อง เบิ่งเขารีวิวหลายคนแล้วพี่น้อง เขาว่าสู้มาเลเผ็ดกว่า มาม่ามาเลอะ อันนี้บ่ปานใดว่าซั่น แม่นคือคำเขาเว้าบ่ ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่น้อง แซ่บบ่ เผ็ดบ่ <laughs> ได้แคบหมูมาพร้อม หมูกรอบแหน่ แคบหมูแหน่ มาเลย มาลงโซ้ย คำแรกแหกมัน คำแรกนี่มันสิเผ็ดบ่ <laughs> แนวแก้เผ็ด หมูกรอบ โอ้ ใส่เข้าไปเน้นๆ เลย ถือว่าตอนนี้นะ ถือว่าบ่ปานใด คล้ายๆ เผ็ดแบบน้ำมัน ไอ้บักพริกขั่วนะ มันสิเผ็ดแบบหืนๆ มันสิเผ็ดแบบดูดเข้าไปตามคอไปเลย ดูดเข้าไปตามคอเนี่ยสมัครเลย ตัวเส้นมันหนึบๆ หนึบๆ ดี เส้นมันนุ่มหนึบดี โอ้ มันก็สรรหามาเฮ็ดเนาะ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย คูณ 2 คูณ 3 เนาะ คันคนบ่มักเผ็ดนี่ <coughs> ถือว่าเผ็ดอยู่ คันคนบ่มักเผ็ดนะ แต่ว่าผมว่านี่มันก็เผ็ดอยู่หั่นแหละ แต่ว่าบ่ปานใด พอกินได้ มันมีเผ็ดอีกแบบหนึ่ง เผ็ดแบบฮ้อนๆ ปาก ใส่ช้อนซดหมูก่อนพี่น้อง ถือว่าพอกินได้ บ่ปี๊ดปาดปานใด แต่ว่าเหงื่อสัดคือกันนะ คันซดน้ำมันมันนี่ โอ้ ย่านนี่คักอยู่ดอก ซดน้ำมัน มาม่ามาเลเนี่ย มันสิเผ็ดแบบหืนๆ แบบ อื้อหือ กว่าพริกขั่วกับน้ำมันน่ะ เผ็ดน้ำมันมัน อันนี้ถือว่าปกติดี บ่ปี๊ดปาดปานใด หรือสิมาเผ็ดทีหลังบ่ มันก็กินโดนแล้วนะเนี่ย น่าสิเผ็ดดอก พอกินได้พี่น้อง ผู้ใดเคยกินนะ คอมเมนต์บอกนะ หวานเจี๊ยบ